โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมเราพาทุกคนกลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันนะผมก็สำหรับ ลิงก์เข้าเว็บนะทุกคนผมจะแปะไว้ให้นะผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะผมมาที่หน้าเว็บ วี ไอ พี ได้เลยนะครับทุกคนพอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันนะครับผมกดเข้าไปที่เติมโค้ดได้เลยนะผมก็จะเข้ามาที่หน้านี้นั่นเองนะทุกคนก็สักครู่นะครับผมจะซูมให้ดูนะครับทุกคนนี่นะครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคผมก็ให้ทุกคนดูตรงช่องกรอกรหัสโค้ดตรงด้านล่างนี้นะผมสำหรับตรงนี้จะให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาแจกกันเลยแล้วกันนะผมก็สำหรับ รหัสโค้ดฟรีวันนี้นะผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมก็จะเป็นโค้ด วี ไอ พี ดี ที เอฟ พี เจ แปดนะครับผมกรอกตามนี้ไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการตรงด้านล่างนี้นะครับ กดไปนะผมก็จะแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้ผมเสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็ดูที่ point คงเหลือนะทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ